สวัสดีครับ ผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะ ที่จะเพิ่มจุดนะฮะร้อยท่อแบบนี้นะ บางทีท่านผู้ชมอ่ะ เอ๊ะ สว่านก็ไม่มี มีแต่คีมมีแต่ไขควงนี้จะทำไงดี เพราะว่ามันต้องเจาะเข้าไปในเหล็ก บางทีเราจะตีกิ๊บก็ตีไม่ได้ ต้องเดินท่อแบบนี้มันจะปลอดภัยกว่า ทีนี้ไม่มีสว่านก็จะไปยืมเขายากเลยวันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องมีสว่านก็สามารถทำงานได้นะครับอุปกรณ์ก็มีแค่นี้ฮะตะปูคอนกรีตครับผม ก็มีค้อนนะฮะนี่ครับ แล้วก็มีคีม นี่มีไขควงนะ แล้วก็มี น็อตปลายสว่านแค่นี้เองนะวิธีทำทำยังไงนะ ให้ท่านผู้ชมนะฮะ mark นะฮะจะเอาตรงไหนนะครับ mark ไปก่อนเลยนะครับ ขีดฟืดฟืดนะครับ แล้วก็ฟืดฟืดนะฮะแค่นี้เองนะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะมาจับแบบนี้นะฮะต่อไปก่อนจับแบบนี้เลยนะ แต่ใช้ไขควงนะฮะบางท่านผู้ชมอาจจะถามว่าช่างแขกทำไมไม่เอาไขควงต่อเข้าไปเลย หัวเสียนะ ตรงนี้อาจจะพังด้วยนะแล้วก็ ตรงนี้ก็พังด้วยไม่ดี จับแบบนี้ดีกว่าปลอดภัย ตะปูคอนกรีตก็ตัวละบาทจะซื้อก็ได้นะไม่เป็นไรตามร้านค้าเนาะมี นี่ประมาณขนาดนี้ประมาณ2 นิ้วเนาะวิธีการเจาะเจาะแบบนี้เลยนะตีเข้าไป นะ แค่มันเป็นรูนะครับ แค่นี้เอง นี่เราใช้แบบนี้นะก้ามปูแล้วเอาน็อตใส่ในรูนี้นะ แล้วก็หมุนเข้าไปเลย ผมว่าง่ายมากที่สุดเลยเนี่ย นี่ได้อยู่ครับ มันไม่หลวมนะอย่าใช้ตะปูคอนกรีตใหญ่เกินไปประมาณ2 นิ้วพอดี นะ นี่ครับแน่นตึ๊บเลยฮะนี่นะเสร็จแล้วเราเหลืออีกรูนึงครับเราก็มาทำเหมือนเดิมนะ แล้วก็ ต่อเข้าไปเลยครับผม นี่ต่อเข้าไปเลยนะต่อประมาณนี้นะต่อเข้าไป แค่นี้ เสร็จแล้วเราจะ ใส่น็อตนะครับ ขันเข้าไปนี่ครับ นี่ครับแน่นตึ๊บเลยฮะ นะ อันบนด้วยครับ แค่นี้เองเสร็จแล้วเราก็จะมาร้อยสายร้อยอะไรก็แล้วแต่หลังเราเสร็จเรียบร้อยเราก็มาล็อกแบบนี้เลยนะครับล็อกง่ายๆ ครับ ประมาณนั้น ด้านล่างเราเจาะใส่บล็อกนะทำแบบนี้เลยทำเหมือนที่เราเจาะตัวนี้แหละนะใส่บล็อกไฟบล็อกอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าวิธีนี้ง่ายนะบางทีท่านไม่มีเครื่องมือนะ ท่านก็สามารถทำแบบช่างแขกได้เลยโดยใช้แค่นี้ฮะเนี่ยแค่นี้ นี่แล้วก็ต่อเข้าไปแล้วก็ทำแบบช่างแขกบอกตอนแรกเลยนะว่าไม่ได้ยากนะ เพราะว่าคลิปนี้อาจเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะที่ไม่มีสว่านนะสามารถ ไปเดินไฟนะในตามเป็นเสาเหล็กเสาอะไรก็แล้วแต่โครงเหล็กอะนะบางทีสว่านไม่ถึงเนี่ยบางทีก็สายไม่มีที่เสียบอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ ทำแบบช่างแขกได้เลยนะแบบนี้ง่ายนะ โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยครับผมประมาณนั้นนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับ